ท่านผู้ฟังครับยูเครนมีการเปิดปฏิบัติการโจมตีผสมผสานเหมือนที่รัสเซียทำแล้วล่ะครับในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเมื่อเวลา 3 นาฬิกาตามเวลาประเทศไทยนี่แหละครับยูเครนนั้นเปิดปฏิบัติการโจมตีครั้งใหญ่ที่สุดอีกครั้งหนึ่งต่อพื้นที่ของรัสเซียเพื่อตอบโต้การโจมตีครั้งใหญ่ของรัสเซียเหมือนกันที่เกิดขึ้นในช่วงเช้าวันอาทิตย์ที่ 29 มิถุนายนที่ผ่านมาการโจมตีผสมผสานของยูเครนในครั้งนี้มีการขึ้นบินของซู 24 นะครับใช้ขีปนาวุธล่อนสตอมชาโดโจมตี แคว้นต่างๆที่รัสเซียยึดของโดยเฉพาะที่โดเนตและลูฮันนี่แหละครับมีรายงานการใช้สตอมชาโดในการโจมตีฐานบัญชาการและก็คลังน้ำมันสนับสนุนของรัสเซียขณะเดียวกันไครเมียก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งที่มีรายงานขึ้นบินและก็มีรายงานขีปนาวุธสตอมชาโดโจมตีเข้าไปในดินแดนของไครเมียเหมือนกันนอกจากนี้หลายแคว้นของรัสเซียก็ถูกโดนโจมตีอย่างหนัก